กลับมาข่าวฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับ
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งครับพี่เบิ้ม
ครับผม
คสชเนี่ยตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่บังคับใช้อยู่เนี่ยก็จะยังอยู่ใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ ยังอยู่
เขาก็จะทำหน้าที่คู่ขนานไปกับรัฐบาล
ฮะ
ทีนี้เนี่ยที่ทำงานเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนคสชเนี่ย
ของเดิมเขาอยู่ไอ้กองบัญชาการกองทัพบก
ครับ
นะฮะทีนี้ก็ก็จะต้องย้ายใช่ไหม
ล่าสุดนะครับ ใช่ล่าสุดเนี่ย มีความชัดเจนมาแล้วนะครับ
ครับ
สำนักงานเลขาธิการคสชก็คือที่ทำงานคสชนั่นแหละเวลาจะมีประชุมคสชมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ฮะ ครับ
ปกติก็จะประชุมกันอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบก
ฮะ
อ่าแต่ทีนี้เนี่ยจะย้ายไป ย้ายไปอยู่ที่บ้านมนังคศิลา อยู่ที่ย่านสะพานขาว
ฮะ
บ้านมนังคศิลา
บ้านมนังคศิลาถนนลานหลวง
คือก่อนหน้านี้ก็มีการคิดกันว่าเอ๊ะจะไปอยู่บ้านพิษณุโลกไหม
อืม
เออ แต่ปรากฏว่าล่าสุดยืนยันก็คือจะไปอยู่บ้านมนังคศิลา
ฮะ
เออ อันนี้ต่างกันยังไงมีเกร็ดอะไรไหมบ้านมนังเนี่ย
ก็ คือ นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่อยู่บ้านพิษณุโลกมันใกล้ทำเนียบนะใช่ไหมฮะ
อืม ครับ นี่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 
ไปมาหาสู่กันได้ กลัวผีหรือเปล่า
เหรอ
บ้านพิษณุโลกผีดุ
พี่ดูฮะ
ฮะแต่ถ้าทาง พันเอกหญิงสิริจันทร์ใช่ไหมงาทองนะฮะซึ่งเป็นทีมโฆษกอ่ะ
ครับ
ท่านก็ออกมาบอกว่าคือบ้านพิษณุโลกไม่ได้กลัวผีหรอก
เออ
แต่ว่ายังปรับปรุงไม่เสร็จ
อ๋อ
ก็เลยว่าจะขอไปอยู่บ้านมนังคศิลา
ครับ
นี่บ้านมนังคศิลานี่ตั้งแต่พี่เข้ามาทำข่าวเนี่ยนะฮะก็จะมีประวัติตั้งแต่สมัย คือที่มีคนมาใช้ชัดเจนที่สุดคือสมัย สมัย พลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตอนนั้นตั้งนาชาติพลเอกชาติชายชุนหวันนะฮะเป็นประธานที่ปรึกษานโยบายด้านเศรษฐกิจ
อืม ครับ
นาชาติก็เลยก็เลยบอกว่าเอาบ้านมนังคศิลา มาใช้เป็นที่ทำงานที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจนะฮะมันก็กลายมันก็กลายเป็นขั้วการเมืองขั้วหนึ่ง
อ่า ครับ อืม
ซึ่งเวลาที่บ้านมนังขยับเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ก็กระเทือนต่อ รัฐบาลของตัวเอง
ฮะ
เพราะว่าเวลาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอย่างที่ที่ปรึกษาเศรษฐกิจอย่างนาชาติเวลาให้สัมภาษณ์ทีนึงเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ไปขัดแย้งกับกับแนวทางการทำงานของ ของ ของรัฐมนตรีสายเศรษฐกิจอะของรัฐบาล บิ๊กจิ๋วอะตอนนั้นถ้าพี่จำไม่ผิดก็คือคุณอำนวยวีรวรรณเป็นรัฐมนตรีคลังนะฮะก็มาใช้บ้านมนังคศิลาซึ่งทุกคนก็โอเคเออรู้จักแล้วบ้านมนังคศิลาซึ่งถือว่าเก่าแก่มากก็มาใช้ตรงนี้นะฮะก็เป็นสถานที่ทำงานมันก็มันก็ไปมาสะดวก
ครับ อืม เออ ฮะ แล้วผีไม่ดุเหรอบ้านมนังคศิลา
มี
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีเหมือนกันนะบ้านเก่าบ้านแก่บ้านในรั้วในวังอ่ะบ้านเจ้านายสมัยก่อนเนี่ย
เห็นไหม เออเราดูเมื่อกี้เนี่ยผมยังดูกลัวๆเลยนะเมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมดูภาพอีกครั้งนึงไหมฮะบ้านมนังคศิลาเนี่ย
คือคือถ้าสมัยก่อนมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะส่งแฟกซ์นะ
เออเนี่ยดูดิ
เออเวลาเขาไปส่งแฟกซ์มืดๆคนเดียวพี่ก็ไม่กล้าอยู่นะ
โอ้ย ผมเป็นผมทำงานนะเลิกงานเร็วเลยอ่ะห้าโมงเย็น
เออ ฮะ
เออนี่ดูสิ
มันน่ากลัว
ฮะ
แล้วมันก็อาถรรพ์ด้วยนะ
มีอาถรรพ์ใช่ไหม
ใครมาอยู่ที่นี่เนี่ยเกิดจะเกิดมันไม่สงบเกิดความขัดแย้งอะไรตัวมีอะไร
เหรอ
ขนาดนาชาติมาอยู่ยังไปขัดแย้งกับกับรัฐบาลบิ๊กจิ๋วเองอ่ะตัวเองเป็นประธานที่ปรึกษานโยบายเศรษฐกิจ
เออ อันนี้มาโทษบ้านหรือเปล่าเป็นเรื่อง
เออ ฮะ ไม่รู้สิ <laughs> เรามันก็เหมือนบ้านพิษณุโลกไง
เอาแล้วเป็นความเชื่อนะฮะท่านผู้ชมเออ
เออใครมาอยู่บ้านพิษณุโลกก็อยู่ได้ไม่นานไง
เออเออนายกไม่ค่อยได้อยู่บ้านพิษณุโลกใช่ไหม
อาถรรพ์ไง ไม่มีใครกล้า
มีคุณชวนไง
ฮะ
คุณชวนอ่ะเข้าไป
อืม
อ่าตอนนั้นอ่ะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ใช้ห้องนอนที่อยู่ในบ้านนั้นนะ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เออท่านบอกว่าให้เกียรติกับ คนที่อยู่มาก่อน
ใช่เจ้าที่เจ้าทางนี่โอ้ที่นี่ดุมาก
<laughs> แต่บ้านพิษณุโลกนี่ผีดุใช่ไหมดุกว่าบ้านมะนัง
ดุกว่าบ้านมะนัง
อ่าแต่
นะฮะบ้านพิษณุโลก
เออ
มันอึมครึมมาแต่ว่าบ้านมะนังตอนหลังมาก็มีองค์กรกลางไง
ฮะ ครับ
ที่ไปใช้ หลังจากนั้นก็ก็ปิดตายเห็น
อ่า
มีช่วงหนึ่งอะไร สสมาคมสตรงสตรีอะไรของเขาไปใช้สมัยยุคคุณคุณเยาวเรศ
ครับ
เยาวเรศชินวัตรอ่ะ
แล้วเหรอฮะ
เคยมาประชุมที่บ้านมะนังคศิลาสภาสตรีอะไรของเขาน่ะนะฮะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครใช้แล้วก็แล้วเอ๊ะเราพูดอย่างนี้แล้ว
เออ
คสชเขาจะเปลี่ยนที่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกฮะตั้งการ์ดสูงๆทหารไม่กลัวผี
ก็ทหารไม่กลัวผีนี่ ใช่ไหม
ตั้งการ์ดสูงๆ
อ่า
เออนี่แหละฮะเอาคนคนดีผีคุ้มอ่าทำให้ดีแล้วกัน
นะแต่
เดี๋ยว <laughs> คนดีผีคุ้ม
ก่อนอันดับแรกเขาต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ
ครับ
นะฮะทำความรู้จักกับเจ้าที่เจ้าทางก่อน
อ่านี่ก็เป็นเกร็ดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปที่เนื้อหาการทำงานบ้างนะครับ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับคุณสมหมายภาษีก็ได้พูดถึงนโยบายซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยก็เป็นหัวจักรสำคัญเลยแหละ
อืม ครับ
ของเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะครับคุณสมหมายภาษีได้บอกว่านโยบายสำคัญหลังจากนี้หนึ่งปีเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ
ก็คือเรื่องการเตรียมความพร้อมทางด้านเศรษฐกิจเพื่อเปิดโอกาส ให้มีการเติบโตให้เศรษฐกิจ
ครับ
มีความคล่องตัว กินอยู่ดีอยู่ดีชาวบ้านนะครับทำมาค้าคล่องอันนี้พูดภาษาง่ายๆนะครับคุณสมหมายภาษีบอกว่ารัฐบาลใหม่
ฮะ ครับ
จะตัดสินใจขึ้นภาษีแวตหรือไม่เนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ
ฮะ
แวตตอนนี้คือภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าในบรรดาราคาสินค้าที่เราซื้อข้าวซื้อของเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
มันรวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเขาขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ว่าจะขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสมมุติ
ครับ
ก็หมายความว่าราคาสินค้ามันก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ ต้องเตรียมความพร้อมทางเศรษฐกิจก่อนเพื่อเปิดโอกาสให้รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาตัดสินใจได้ว่าจะขึ้นหรือไม่
ครับ
อันนี้พูดอย่างนี้ก็หมายความว่ารัฐบาลปัจจุบันคงจะไม่ขึ้น ตีความได้นะครับก็คือรัฐบาลปัจจุบันก็จะบริหารเพื่อให้รัฐบาล
ฮะ
ในอนาคตมาตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
ครับ
อันนี้พูดแบบภาษาการทูตนะครับเนี่ยอันนี้ถอดมาให้นอกจากนี้
ฮะ
รัฐมนตรีคลังยังบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือจะเดินหน้าปฏิรูปโครงสร้างภาษีเพื่อให้รัฐบาลมีรายได้ที่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศและการกินดีอยู่ดีของประชาชน
ครับ ฮะ
เพราะที่ผ่านมาประเทศไทยขาดประสิทธิภาพในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน สิ่งสำคัญสำคัญก็คือเรามีรายได้น้อย
ครับ
การจัดเก็บภาษีเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยฐานภาษีมันแคบครั้งนี้ก็จะมีภาษีใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นภาษีมรดกภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดเก็บเพิ่ม
ฮะ ฮะ
ส่วนเรื่องการลดหย่อนภาษีก็จะเข้าไปดูว่ายังควรลดหย่อนอะไรอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็จะเข้าไปดูจะมีการปฏิรูปโครงสร้างภาษี
ครับ
คุณสมหมายภาษีพูดอยู่ตอนหนึ่งน่าสนใจบอกว่าสิ่งที่รู้สึกหดหู่ใจทุกครั้งก็คือโรงพยาบาลรัฐมีเตียงหรือห้องผู้ป่วยไม่เพียงพอ
ฮะ
โรงพยาบาลในต่างจังหวัดต้องเข็นผู้ป่วยออกมานอนข้างบันไดหรือหน้าลิฟต์
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้นก็นำเงินไปลงทุนสร้างศูนย์โรงพยาบาลในหัวเมืองใหญ่ได้มากขึ้น
ครับ
รวมถึงการปรับปรุงโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคที่ประชาชนควรได้รับการรักษาที่ดีกว่าในปัจจุบัน
ฮะ
หากประชาชนรับรู้ว่าในอนาคตจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นโดยต้องแลกกับการเสียภาษีที่มากขึ้นก็น่าจะยอมรับได้ โอ้โหนี่พูดเป็นรูปธรรมเลยนะแล้วโดนใจพี่น้องต่างจังหวัดเลย
คือ
มันเห็นภาพแหละรูปธรรมเลยอ่ะ
เคยไปใช่ไหมโรงพยาบาลต่างจังหวัด
ผมเนี่ยคนต่างจังหวัดเลยพี่เบิ้ม
ฮะ คือ คือที่ที่ท่านรัฐมนตรีสมหมายพูดเนี่ยนะว่าเข็นคนป่วยนะ
เออ
ไว้หน้าลิฟต์ใช่ไหมบันไดใช่ไหมพี่ไปเจอหนักกว่านั้นนะ
ฮะ
ใต้ต้นไม้ฮะ
เหรอ
ฮะ
อาคารไม่พอต้องเอามานอกอาคารเลย
ต้องนอกอาคารเลยอยู่ใต้ต้นไม้
โอ้โห
นะฮะริมทางเดินหน้าห้องเก็บศพห้องดับจิต
ฮะ ฮะ
เต็มไปหมดเลยมันเหมือน มันเหมือนสมัย
สงครามเหรอ
อินเดียอินเดียอินเดียย้อนไป สามสี่ พันปีอ่ะเหมือนอินเดียเลย
ฮะ เออ แต่พอรัฐมนตรีคลังมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันก็มันก็ใจชื้นนะคือเหมือนกับว่าเขามองเห็นปัญหา รู้สึกถึงความทุกข์ยากของประชาชนนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีรายได้เพิ่มก็จะ
ฮะ
สามารถที่เอามาทำพวกนี้ได้
หมายถึงจะเก็บภาษีเพิ่มเหรอแล้วเอาไปสร้างโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ ใช่
รีดภาษีเราป่ะ
เนี่ยจะเก็บภาษีเพิ่ม
เหรอ
ฐานขยายฐานไงเออไปภาษีมรดกภาษีที่ดินภาษีทรัพย์สินพวกนั้นอ่ะก็จะมาคือพูดง่ายๆว่าถ้าประชาชนรู้
อ๋อ อืม ฮะ ครับ
ว่าเงินภาษีมันมันจะกลายมาเป็นของที่เป็นประโยชน์แบบนี้เนี่ย
ฮะ
ก็ประชาชนก็น่าจะสะดวกใจสบายใจที่จะจ่ายมากขึ้นอ่ะ
ครับ
อ่านี่ท่านรัฐมนตรี คลังนะครับ
ตกลงแวตจะขึ้นไหมแวตจากเจ็ดเป็นสิบนี่
ฟังดูน้ำเสียงแบบนี้เนี่ยไม่ขึ้น
เหรอ
แต่เตรียมจะให้รัฐบาลชุดใหม่ขึ้น
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่ามันคือรัฐบาลชุดใหม่เหรอคือมันจะหมดสิ้นเดือนกันยายนปีห้าแปดนะ
อ่า ก็ต่ออายุไงต่ออายุก็หมายความว่าต่ออายุไม่ให้ขึ้นไง
ฮะ เหรอ
อันนี้เดานะฮะเข้าใจว่าสำเนียงเสียงอย่างเงี้ยไม่น่าจะขึ้นหรอก
เพราะว่าคุณสมหมายก็อ้างว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ปรับขึ้นจากห้าเป็นแปดจากแปดเป็นสิบ
เออ อ่ะก็เดี๋ยวคอยดูผมว่าไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ขึ้นเลยชาวบ้านนี่อวบอรไทยเลยนะ
ครับ เออนอกจากนี้นะครับก็ยังให้ความมั่นใจเรื่องอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับทางรัฐมนตรีคลังนี่ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะขยายตัวได้ตามเป้าหมายที่วางไว้
ฮะ
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์อ่าส่วนปีนี้เนี่ย
ครับ
ตนไม่เคยพูดนะว่าจะขยายตัวได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เนี่ยมันเป็นเป้าหมายของฝ่ายวิชาการแต่ยังไงก็ตามปีนี้เนี่ยถ้าได้ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ถือว่าเป็นบุญ
ครับ
นี่ท่านให้ความมั่นใจแล้วเนี่ย
ปีนี้เอาเขาคาดหมายว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง
เออก็เป็นเป้าหมาย
เป็น พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
นะพี่เติมนิดนึงคือท่านสมหมายพูดถึงภาษีมรดกภาษีที่ดินใช่ไหมภาษีทรัพย์สินพูดพูดไหม
ครับ ครับ
ไม่ได้ลงรายละเอียดใช่ไหมฮะ
ฮะรายละเอียดเราให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ไงอืม
คือมันมีข้อมูลเพิ่มเติมไงคือจากคอลัมน์ลมเปลี่ยนทิศ หมายเหตุประเทศไทยของไทยรัฐนะฮะ
ครับ
เขาไปเอาข้อมูลรายงานของ สภาพัฒน์
ครับ
นะฮะสภาพัฒน์รายงานว่าประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำด้านการถือครองที่ดินสูงมาก โดยกลุ่มผู้ถือครองที่ดิน
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถือครองที่ดินมากที่สุด
ครับ
มีสัดส่วนการถือครองสูงถึง เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด
อืม
ในขณะที่กลุ่มผู้ถือครองที่ดินน้อยที่สุดมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถือครองที่ดินเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะยังบอกว่าถ้าหากว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กล้าผลักดันกฎหมายภาษีที่ดินและทรัพย์สินออกมารับรองว่านายทุนที่ดินต้องร้องจาก
อ่า ครับ
และจะรีบขายที่ดินในครอบครองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไร่ออกมาทำประโยชน์ทันทีเพื่อลดภาระภาษีที่ดินนี่คือสิ่งที่กำลังจะสร้างความเท่าเทียมกันให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ครับอ่านี่เรื่องภาษีที่ดินใช่ไหม
เขายกธงเชียร์เลยนะเพราะว่า
อืม
คือ ร้อยละแปดสิบ
ครับ
ของที่ดินทั้งประเทศนี่นะฮะ
มันกระจุกตัวอยู่ในมือคน
อยู่ในมือของคนเพียงแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะฮะที่เหลือก็เราเราอยู่ในส่วนของคนที่ไม่มีที่ทำกินเป็นของตัวเอง
ครับ เราเป็นคนหมู่มากอ่ะ
เราเป็นคนหมู่มากต้องภูมิใจ
อ่า ครับคือภาษีที่ดินเนี่ยมันก็จะช่วยในการลดความเหลื่อมล้ำตามนโยบายคอสชไง
อ้าวใช่ไงฮะ
มันจะ
ฮะ
มันจะจูงใจให้คนหรือว่ากึ่งกึ่งบังคับอ่ะให้คนเนี่ยปล่อยการถือครองที่ดินออกมาถ้าตัวเองไม่ได้ใช้ประโยชน์ถือไว้ไม่คุ้มเพราะต้องจ่ายภาษีแพงเพราะฉะนั้นก็ปล่อยที่ดินออกมาอ่าคนอื่นก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ ก็คืออีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าใครสร้างบ้านหลังละร้อยล้านห้าร้อยล้านพันล้านเนี่ย
ครับ อ่า
ไปเก็บภาษีที่
อ่า
นี่เขาไม่ได้เสียภาษีเท่ากับกระต๊อบเลยนะ
ครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ในภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
อ่ามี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 ดูจะว่าจะ
อ่า
ศูนย์จุดห้า เอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ครับก็ที่พลเอกประยุทธ์เข้าไปที่ประชุมสนช
เดือดร้อนนะ
แล้วก็บอกว่าในห้องนี้เดือดร้อนกันแน่นอน <laughs> เรื่องภาษีเนี่ยเออภาษีมรดกภาษีที่ดินเนี่ยแล้วก็บอกในห้องประชุมเลยในห้องนี้เดือดร้อนกันด้วยผมบอกไปเลยเออนี่เป็นไงล่ะนี่แหละฮะพลเอกประยุทธ์
ฮะ เอารอดูผลงานท่านนะครับ
อ้าว กระทรวงพาณิชย์บ้างนะครับเป็นงานที่ใกล้ตัว
ฮะ
ท่านผู้ชมเข้ามาเรื่อยๆนะครับคราวนี้มาที่กระทรวงพาณิชย์งานใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์โดยท่านรัฐมนตรีก็คือพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะนะครับล่าสุดก็ได้มีการมอบหมายนโยบายให้กับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์
ครับ
บอกว่าเรื่องใหญ่ๆที่ต้องเร่งทำก็คือเรื่องค่าครองชีพของประชาชน จะมีการตรึงราคาสินค้ามีการตรวจสอบมีการต่ออายุมาตรการตรึงราคาสินค้าที่เคยมีอยู่นะครับก็จะต้องเร่งพิจารณาและดำเนินการ
ครับ
รวมถึงจะขอความร่วมมือในการตรึงราคาสินค้ากับผู้ประกอบการนะครับก็จะมีการเข้าไปดูแลเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ต้องแบกรับภาระค่าครองชีพสูงมากไปกว่านี้นะครับ
ครับ
นอกจากนี้พลเอกฉัตรชัยยังบอกต่อไปด้วยบอกว่า ไอ้การตรึงราคาเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นนะครับพลเอกฉัตรชัยบอกด้วยว่า
ฮะ
กระทรวงพาณิชย์จะดูแลราคาสินค้าให้มีความเหมาะสมและเป็นไปตามกลไกตลาดโดยเน้นไม่ให้มีการผูกขาดอันนี้สำคัญเลยครับ
ครับ ครับ
โดยเน้นไม่ให้มีการผูกขาดกักตุนสินค้าและให้มีปริมาณสินค้าเพียงพอเพื่อส่งเสริมพร้อมส่งเสริมให้มีการกระจายแหล่งจำหน่ายสินค้าให้ทั่วถึง
ครับ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้บริโภค เช่นการส่งเสริมการจัดตั้งตลาดสินค้าสำหรับประชาชนผู้มีรายได้น้อยในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเป็นต้น อันนี้น่าสนใจมากนะครับต้องเข้าไปจัดการดูแลไอ้พวกผูกขาดพวกกักตุนสินค้าด้วย
ครับ
คือบรรดาคือถ้าเป็นการไปตรึงราคาไปขอความร่วมมือเนี่ยใครก็ทำได้
อ่า
แต่จะดูฝีมือกันเนี่ยไปดูว่าไอ้คนที่มีอำนาจผูกขาดไอ้คนที่มันกักตุนสินค้าเนี่ยมันยังทำได้ไหม
ครับ
เอออันนี้วัดฝีมือท่านเลยนะครับแล้วท่านรับปากว่าจะดูต้องตามดูกันต่อนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ยังได้พูดถึงเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับบอกว่าอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ได้มีการมอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ทำงานให้หนักยิ่งกว่าเดิม
ครับ
โดยเฉพาะการหาตลาดใหม่ในการส่งออกเพื่อเพิ่มช่องทางการส่งออกให้มากขึ้นจะต้องเร่งผลักดันการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ให้ส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนี่แหละครับการเจรจาการค้าระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการไปเปิดตลาดสินค้าต่างๆและก็จะเน้นยุคนี้จะเน้นเศรษฐกิจชายแดน
ครับ
จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษตามชายแดนตามข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ถ้าจะไปแม่สอด
ฮะ
อรัญญประเทศด่านสะเดาอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีอยู่ห้าที่จะไปเน้นด้วยเพราะมูลค่าการค้าชายแดนนี่มหาศาลนะพี่เบิ้ม
ฮะ เยอะฮะ
เห็นเห็นอย่างนั้นนะโอ้โหเป็นแสนล้านนะ
เขมรข้ามมานี่ซื้ออย่างเดียวเลย
เออ
นะพม่าก็ซื้ออย่างเดียว
อันนี้น่าสนใจมากนะครับส่วนการดูแลราคาสินค้าเกษตรท่านบอกว่าโดยเฉพาะสินค้าพืช
ครับ
พืชผลการเกษตรเนี่ยจะดูแลเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นสินค้าข้าว
ครับ
ยืนยันว่าจะไม่เน้นการใช้มาตรการแทรกแซง
อืม
คือไม่แทรกแซงเรื่องราคานะครับ
ครับ
แต่หากจำเป็นก็จะต้องแทรกแซง
ฮะ
คือไม่เน้นแต่ว่าถ้ามันจำเป็นจริงๆก็จะต้องเข้าไปแทรกแซง
ครับ
แต่จะใช้การแทรกแซงให้น้อยที่สุด นโยบายหลักก็คือเน้นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้ชาวนาจะไปเน้นตรงนั้นมากกว่า
ครับ ฮะ
ผลผลิตต่อไร่เนี่ยเพิ่มให้ได้มากขึ้นต้นทุนต่อไร่ลดให้ได้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
เป้าหมายการดูแลข้าวในฤดูกาลใหม่เนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะให้ได้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน อันนี้ข้าวเปลือกนะครับ
ท่านรัฐมนตรีอ่ะท่านรัฐมนตรีบอกนะฉัตรชัยนะ
ท่านรัฐมนตรีบอกเลย แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทต่อตัน
ฮะ
ซึ่งราคานี้เนี่ยเป็นเป้าหมาย
ครับ
แต่ถ้าแต่จะไม่เน้นการแทรกแซงแต่ถ้ามันจำเป็นต้องแทรกแซงก็ต้องแทรกแซง
อืม ครับ
เออนี่นะครับนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่ามาตรการรองรับในการดูแลราคาเตรียมไว้แล้ว
ครับ
คือเน้นเรื่องการต้นทุนการผลิตก็จริงแต่มาตรการดูแลเรื่องราคาก็เตรียมเอาไว้แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ครับ ครับ
เพราะมันจะส่งผลต่อจิตวิทยาของตลาด
อื
อันนี้น่าสนใจนะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลชุดนี้ก็เตรียมที่จะเข้าไปแทรกแซงราคาอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่คงจะไม่ทำโฉงชางเหมือนนโยบายรัฐบาลชุดก่อนๆ
ฮะ
แต่จะเข้าไปแทรกแซงเท่าที่จำเป็น
อืม
เพื่อให้เกษตรกรได้ราคา แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท
ครับ
อันนี้น่าสนใจว่าจะทำยังไง
ฮะ
แต่ถ้าบอกว่ายังไม่เปิดเผยเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อจิตวิทยาตลาดนะครับ
ฮะ
นอกจากนี้เรื่องข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า สิบแปด ล้านตันเนี่ยนะครับพลเอกฉัตรชัยก็บอกว่าการระบายก็ยังคงทำไปอย่างต่อเนื่องแต่จะเป็นช่องทางไหนบ้างก็จะดูไปตามภาวะของตลาดรูปแบบก็มีทั้งการขายรัฐต่อรัฐ จีทูจี
ครับ
แต่เป็น จี ทู จี จริงๆนะครับไม่ใช่ จี ทู จี หลอกๆเหมือนรัฐบาลที่แล้ว
จี ทู เจ๊ง จีทูเก๊
จีทูเจ๊งอ่าจี
อ่า
ทู จี G ที่ จี ทู จี ที่แอบขายให้กับพวกพ้องกันเองในราคาถูกพิเศษเนี่ยแต่รัฐบาลชุดนี้เนี่ย
ฮะ ครับ
จี ทู จี แล้วมีการส่งออกจริง
ฮะ
การขายให้กับภาคเอกชนอ่าก็มีการประมูลกันนะครับรวมถึงฤดูการผลิตข้าวใหม่ที่ออกมาเนี่ย ก็อาจจะเน้นขายไปในตลาดต่างประเทศ
ครับ
อ่าคือข้าวใหม่เนี่ยก็เน้นขายไปต่างประเทศนะครับนอกจากนี้ การขายข้าวให้กับต่างประเทศเนี่ยล่าสุดก็มีความคืบหน้ามาอ่านี่ล่าสุดนะครับปรากฏว่าการประมูลขายข้าว
ฮะ
ให้กับฟิลิปปินส์
ครับ
ไทยชนะครับ ไม่ต้องรอเอเชียนเกมเลยเฮตอนขายข้าวนี่แหละ ไทยชนะการประมูลขายข้าวให้ฟิลิปปินส์ สามแสน ตันพี่เบิ้ม
ฮะ
เป็นการ ขายข้าวแบบ จี ทู จีครั้งแรกในรอบ
ครับ
สิบ กว่าปี
อืม
นี่หมายความว่าไงก่อนหน้านี้เราไม่เคยขาย จี ทู จี ฟิลิปปินส์เลยเลยเหรอสิบปี
เพราะเราขายราคาต่ำกว่าเวียดนามนี่
ครั้งนี้ที่ขายได้เพราะว่าเราต้องขายต่ำกว่าเวียดนาม
อ่า ใช่
อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ
ฮะ
ขายต่ำกว่าเวียดนามเนี่ย สำนักงานอาหารแห่งชาติเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ
ครับ
สามแสน ตันเนี่ยเราขายในราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อตัน
อ่า
อันนี้เราเสนอไปราคาถูกกว่าเวียดนามเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเสนอขายที่
ฮะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
ดอลลาร์
ครับ
เราเนี่ยถูกกว่ากี่ดอลลาร์
ถูกกว่าสี่เหรียญ
สี่ดอลลาร์ต่อตัน
อ่า
เขาเลยมาซื้อของเรา
ครับ
อันนี้เรื่องใหญ่พี่เบิ้มไม่ใช่เฉพาะขาย จี ทู จี นะภาคเอกชนพ่อค้าผู้ส่งออกตอนนี้ต้องเจอปัญหานี้คือมันต้องไปแย่งตลาดกลับคืนมาไง
เอาแน่นอนนะฮะ
คือมันเสียตลาดไปเพราะนโยบายจำนำข้าวที่รัฐผูกขาดการค้าข้าวเอาข้าวมาเก็บไว้เน่าในโกดังเนี่ยผู้ส่งออกหาข้าวไม่ได้
ครับ ฮะ
ต่างชาติเราเล่นตัวใช่ไหมต่างชาติเขาซื้อเราไหมเขาไม่ง้อเขาไปซื้อเวียดนามเขาไปซื้อที่อื่นพอผู้บริโภคได้ลิ้มลองรสชาติข้าวของประเทศอื่นแล้วเนี่ย
ฮะ ไม่ซื้อ ฮะ ครับ
มันก็เปลี่ยนกลับลำบากแล้วสิ
ฮะ
เวลาเราจะไปแย่งตลาดกลับคืนมาเนี่ยโอ้ยากพี่เบิ้ม ก็ต้องใช้วิธีทางการเอาราคาเนี่ยไปสู้ก็คือลดราคา
ครับ ฮะ
อันเนี้ยมันทำให้เกิดการสูญเสียในแง่ของภาพลักษณ์ข้าวไทยด้วยแต่มันต้องทำเพื่อไปแย่งตลาดของเราให้กลับคืนมาให้ได้
ครับ ฮะ
นี่เป็นความเสียหายจากนโยบายจำนำข้าวด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องยางเติมเรื่องข้าวแล้วไปเรื่องยางเลยนะครับ
ฮะ
กระทรวงเกษตรนะครับเมื่อวานนี้คุณปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้เข้าไปมอบหมายนโยบายให้กับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตร
ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ตัวแทนของพี่น้องชาวสวนยางก็เข้าไปพบด้วย
มีแขกไปเยี่ยมมีแขกไปเยี่ยม
ครับ
ฮะไปมอบดอกไม้นะ
ใช่ครับอ่าแล้วก็ไป
อ่า
ยื่นข้อเรียกร้องพี่น้องทุก
อุทัยสอนอุทัยสอนหลักทรัพย์
ทุกอย่างไรบ้าง
ฮะ
กระทรวงกระทรวงเกษตรทำอะไรให้กับพี่น้องได้บ้างนะครับ
ครับ
เบื้องต้นนะครับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงเกษตรก็รับมอบหมายนโยบายไปแล้วคุณปรีดีพงศ์ก็เปิดเผยเรื่องปัญหาเร่งด่วนที่จะดำเนินการสี่เรื่องครับของกระทรวงเกษตรนะครับเดี๋ยวเรื่องยางเดี๋ยวเจาะอีกทีนึงสี่เรื่องคือหนึ่งยางพารา
ครับ ฮะ
บอกเลยยางพารานี่เร่งด่วน ยางพาราจะให้ปลัดกระทรวงเนี่ยตั้งวอร์รูมเป็นการเฉพาะ เพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืม
ยางในสต็อกก็ต้องจัดการโดยเร็ว
ครับ
เอาให้มันเคลียร์เคลียร์ชัดๆอันนี้เรื่องยางพารา สองที่จะทำเป็นเรื่องเร่งด่วนเลยก็คือเรื่องภัยแล้งของกระทรวงเกษตรนะครับ
ครับ
เรื่องภัยแล้งนี่กรมชลประทาน อาจต้องลดพื้นที่ปลูกพืชฤดูแล้งลงนี่ต้องลดลงโดยเฉพาะนาข้าวเนี่ยต้องลดลงเรื่องภัยแล้งนะครับเพราะต้องเตรียมรับมือกับภัยแล้ง
ครับ
สอง สองไปแล้วสาม แก้ปัญหาเฉพาะของแต่ละหน่วยงาน อย่างเช่นเรื่องกุ้งอ่าคือจะไปดูเป็นรายเฉพาะเลยกุ้งเนี่ยต้องไปพัฒนาการส่งออกให้ก้าวกระโดดเพราะปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องการส่งออก ปัญหาเรื่องการใช้แรงงานประมงผิดกฎหมายซึ่งมันถูกนำไปใช้เป็นข้ออ้างในการกีดกันทางการค้าของเราในเวทีโลกเนี่ยต
ครั้บ
องไปแก้ เรื่องโรงฆ่าสัตว์เรื่องอะไรต่อมีอะไรสารพัดนะครับอันนี้อันที่สาม สี่เรื่องสุดท้ายก็คือการแก้ปัญหาการขาดสภาพคล่องของสหกรณ์ที่มีปัญหา มีอยู่หลายที่เลยนะครับที่มีปัญหาก็จะไปแก้อันนี้สี่เรื่องใหญ่ๆที่จะมีการดูแลเป็นการเฉพาะ คุณปรีดีพงษ์ยังบอกด้วยนะครับเรื่องการปฏิรูปที่ดินเพื่อแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ ที่จะเข้าไปดูแลเข้าไปทำนี่แหละครับจะเข้าไปดูแลเรื่องนี้ด้วย ส่วนในช่วงบ่ายปรากฏว่าสภาการยางแห่งประเทศไทย และตัวแทนสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตยางทั้งระบบนะครับตัวแทนเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศกว่าสามสิบองค์กรก็เข้าไปยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐมนตรีเกษตร
ครับ
เพื่อให้ช่วยเหลือชาวสวนยางที่เดือดร้อนจากการขายยางพาราราคายางตกต่ำในขณะนี้เนี่ย
ครับ
ขายตอนนี้นี่มันขาดทุนเลยนะครับอันนี้ประธานสภาการยางคุณอุทัยสอนหลักทรัพย์ก็ได้บอกถึงความเดือดร้อนนะครับโดยบอกว่าวันนี้เกษตรกรเดือดร้อนหนักเพราะราคายางพาราเหลือสี่กิโลกรัมร้อยโอ้เหลือสี่กิโลกรัมร้อยแล้วเหรอฮะ
อืม
ขอให้รัฐบาลร่วมมือกับเกษตรกรวางยุทธศาสตร์และแก้ไขเร่งด่วนทั้งระบบตั้งวอรูมมาแก้ไขปัญหาราคายางโดยเฉพาะเออล่าสุดเขาก็ตั้งแล้วนะครับ
ครับ
ยางในสต็อก สองแสน ตันยังไม่ควรระบาย อันนี้ทางเกษตรกรเห็นว่ายังไม่ควรระบายควรขายให้เกษตรกรราคาถูกเพื่อเอามาแปรรูปเป็นการส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่น
ครับ
หากระบายในช่วงนี้จะทำให้ราคายางตกร่วงลงไปอีกให้ลดภาษีนำเข้าเคมีที่ใช้ในการแปรรูปยาง และตั้งศูนย์ตรวจสอบ ศูนย์ทดสอบมาตรฐานยางในอาเซียน ซึ่งก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รับปากแล้วว่าจะให้งบก้อนแรก แปดพัน ล้านบาท และให้รวมกลุ่ม ประเทศผู้ผลิตยางในอาเซียนตั้งเป้าเก็บยางเข้าสต็อกอาเซียนปีละล้านตันเพื่อลดปัญหายางล้นตลาด คือมีข้อเสนอด้วยนะครับตัวแทนชาวสวนยางเนี่ยมีทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับ
ครับ
supply ก็คือไปคุยกับบรรดากลุ่มผู้ผลิตยางในอาเซียนสิ แล้วก็ร่วมกันในการซื้อเก็บยางเข้าในสต็อก
ครับ
ปีละล้านตัน ปริมาณยางในตลาดมันก็จะลดลง
อืม
ปริมาณยางลดลงราคาในตลาดก็จะสูงขึ้นได้
ฮะ
อ่านี่เป็นแนวทางที่ทางภาคประชาชนเสนอนะครับที่ตัวแทนพี่น้องสวนยางไปเสนอ
ครับ
คุณปิติพงศ์ก็รับปากนะครับ รับเรื่องไว้แล้วก็บอกว่า จะเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาเร่งด่วนสามแนวทางเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติหรือกยน หนึ่ง เร่งให้มีการใช้ยาง ให้หมดภายในประเทศโดยรัฐบาลนำไปใช้ในกิจการต่างๆของรัฐเช่นถนนโครงการสร้างเขื่อนอ่าง ในขณะเดียวกัน
หมายถึงว่าต้องระบายสอง
การ
สองจุดหนึ่งแสนตันนั่นเหรอ
ใช่ครับคือยางที่มีอยู่ในสต็อกของรัฐเนี่ยต้องจัดการให้หมดเลยแล้วก็บอกว่าจะให้มีการใช้ยางให้หมดภายในประเทศมันจะได้ไม่ไปแย่งตลาดพูดอย่างง่ายๆนี่แล้วอันนี้ท่านรัฐมนตรีพูดเลยจะเสนอเข้าไปในคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติรัฐเอาไปทำอะไรได้บ้างทำถนนสิเอาไปทำเขื่อนเอาไปทำยางเอาไปจัดการนี่นะครับอันนี้ที่หนึ่งสองผลักดันสินเชื่อให้ไปถึงมือเกษตรกรโดยเร็วอันนี้ก็คือโครงการที่อนุมัติไปแล้ว
อืม ครับ อืม ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่านธกสผ่านออมสินนะครับที่เอาเงินไปให้บรรดาสถาบันเกษตรกรเนี่ยจะได้มีสภาพคล่องมีกำลังในการไปซื้อยางในตลาด เมื่อมีกำลังมากขึ้นในการซื้อราคายางมันก็จะถูกดันให้สูงขึ้น
ครับ
ชาวสวนยางก็จะขายยางได้ในราคาเพิ่มขึ้นนี่กลไกมันจะทำงานแบบนี้ก็จะไปผลักดันให้สินเชื่อมันไปถึงมือเกษตรกรโดยเร็วนะครับสามรวมถึงสินเชื่อ ในเรื่องอันนี้ด้วยก่อนหน้านี้ที่มีออกมาก็คือเรื่อง พี่น้องชาวสวนยางที่เป็นหนี้ธกส
ครับ
ก็จะมีการผ่อนผันหนี้เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มอีกนะครับ
ฮะ
สามเจรจาต่างประเทศกับผู้ซื้อยางรายใหญ่ที่สุดในโลกอย่างจีนอันนี้จะไปเจรจากับผู้ซื้อนะครับผ่านตลาดซื้อขายจริงโดยไม่ซื้อผ่านตลาดล่วงหน้า รวมทั้งเจรจากับประเทศผู้ผลิตในอาเซียนเพื่อกำหนดสต็อกยางร่วมกันเชื่อว่าในระยะ สองถึงสาม เดือนจะเห็นผล คาดว่าในวันที่ สิบหก กันยายนราคายางน่าจะปรับตัวขึ้นแล้ว
วันนี้
เพราะได้รับสัญญาณที่ดีจากการที่รัฐบาลตั้งใจเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจรและขณะนี้ยืนยันได้ลงนามเป็นเอกสารเลยตั้งวอรูมมาดูแลปัญหาเรื่องราคายางโดย
ครับ
เฉพาะเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพอันนี้มี deadline ด้วยนะครับในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนเนี่ยจะเห็นผลนะในเรื่องการเจรจากับบรรดาผู้ผลิตนอกจากเจรจากับผู้ผลิตยางแล้วยังไปเจรจากับผู้ซื้อด้วย
ครับ
ในต่างประเทศคือจีนและวันที่สิบหกเนี่ยราคายางน่าจะปรับตัวขึ้นแล้วเพราะมันได้รับสัญญาณดีอันนี้ท่านปิติพงศ์บอกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรฮะ
ให้คือก็ชาวสวนยางก็ใจชื้นคือมีข้อเสนอของคุณอุทัยสอนหลักทรัพย์นะฮะว่าปัจจุบันนี้ราคายางมันอยู่ที่
ครับ
สี่สิบเจ็ด บาท
ครับ
นะฮะแล้วก็ ต้นทุนมันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด
อ่า
อ่าถ้าหากว่าได้ราคาประมาณ แปดสิบ บาท จะถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสม
ครับ
ก็ฝากรัฐมนตรีปิติพงศ์นะฮะไปดูให้
อืม ครับ
นะครับในเบื้องต้นของราคายางเอาไว้ก่อน แปดสิบ บาท
อืม
ก็พอจะได้อยู่นะฮะเพราะต้นทุนมัน หกสิบเจ็ด บาทแล้ว
ครับ
แต่ว่าคือพอเวลาเวลาราคายางมันตก มันก็กระทบไปหมดนะ
อืมก็
รถปิกอัพรถปิกอัพขายไม่ได้นะที่ภาคใต้อะ
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาเวลาราคายางเออราคายางสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
รายได้น้อยลงไง อืม
ก็ชาวสวนยางก็ไปถอยปิกอัพ
ครับ
ป้ายแดงมาใช้งานกันนะฮะพอยางราคาตกคนขายปิกอัพโตโยต้าอีซูซุนะฮะพวกนี้ก็ขายไม่ได้
อืม อืม ครับ
มันก็ส่งผลกระทบกับการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นไปด้วย
อืมคือเดือดร้อนเดือดร้อนหนักอะ
นะฮะ เดือดร้อน
เดือดร้อนพี่น้องชาวสวนยางด้วยแล้วมันก็จะกระทบกับเศรษฐกิจในพื้นที่เพราะว่ารายได้มันหายไป
ครับ ใช่
ถ้ารัฐบาลแก้ได้เนี่ย มันก็จะกลับมาไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวสวนยางที่ได้ประโยชน์
ครับ
เศรษฐกิจกำลังซื้อในพื้นที่ธุรกิจอื่นๆก็ได้ประโยชน์ตามไปด้วยหมด
ฮะ
อืมแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะภาคใต้นะครับยางเนี่ยอีสานบ้านผมก็มีภาคเหนือก็มีภาคตะวันออกภาคตะวันตกปลูกยางกันเยอะเลย
ครับ มี ฮะ มีทุกภาคเลยนะฮะ
อืม
เราจะพักกันก่อนไหมแล้วก็ช่วงหน้าเราก็จะไปดูเรื่องการทำงานของรัฐมนตรีแต่งตั้งโยกย้ายในครม.นะฮะเรื่องการเมืองก็มีชายชุดดำก็มีเรื่อง
ครับ อ่า ครับ สภาปฏิรูป
สปช. สภาปฏิรูป
อ่า
ก็ได้แล้วแต่ว่ายังเจาะไม่ได้เพราะว่าความลับเขาปิดแน่นมาก
ครับ เดี๋ยวระหว่างเบรกให้พี่เบิ้มไปเจาะต่อ
ฮะ
มาเจาะมาได้ไหม
อ่าสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ